ฟินจังซั่น
ว้าว
มันคือเบี้ยวอะ ว้าว
<laughs>
งามได้
อันนี้
ตายเอา
<laughs> นี่คือบ่อนอันเซาเมื่อยเนาะบ่อนจุดพัก
บ่แม่นเศร้าเมื่อยอะไรแห้งเฮ็ดให้เมื่อยเนี่ย
มันคือมาชื่อ
เอา ปีนอยู่
เออเออเออ
เอากูลงเล่นแน่ มีบ้ามันหยุด
เอาเลยวันนี้
ป้าที่โต โคตรคุ้มเลย สวยมากเลยอะ อะไรเนี่ยสวยจัง
ใครอยากได้รูปเก็บสิพันกีบมาเด้อ
ว้าวงามอีหลี
อีหยังอู้ฮู้อะฮู้
มีผ้าขาวมาเนาะ พันตัวเองแล้วก็นั่งหันอู้คักขนาดไหน เด้เฮามาพอดีทันเนาะ ขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองมาถึงจุดนี้ ป้างามอีหลีสุดเจ้า ที่นี่เมืองงอย หนองเขียวเมืองงอย
โอ้ย
ความมหัศจรรย์ของประเทศลาว
มันน่ะ
เนาะ ความมหัศจรรย์ของประเทศลาว ต้องเบิ่งต้องเบิ่งต้องเบิ่ง ถ้าใครลงไปก่อนเสียใจสุดเนาะ
แม่นนกฝรั่งขนาดลงไป
อืม โอ้ย <laughs> งามได้งามว่ะ
บุหนึ่งแห่งงามบุหนึ่งแห่งงามกว่านี้ ไฮสบายดีเนาะเดี๋ยวนี้พวกเราก็ได้ขึ้นมาฮอดจุดสูงสุดของผาแดง ซึ่งเป็นอันสถานที่ที่สวยงามหลายสำหรับไผที่อยากอ่ามาเที่ยว ปานแนะนำให้มาสถานที่นี้เลยเนาะเพราะว่า สถานที่โดดเด่นและงามหลายซึ่งมี นี่ต่างประเทศแขกมาหลายเลยเนาะ
เป็นจังไดความรู้สึก ที่ได้ขึ้นมานี่คิดผิดหรือคิดถูก
คือแล้วเนาะเพราะว่าคันเฮาบ่ขึ้นมาเฮาก็บ่เห็น ยินแต่ผู้อื่นเว้าเฮาขึ้นมาเฮาจังเห็นด้วยตัวเอง
งามบ่
งามสุดยอด คุ้มค่าในการมาเลย
มหัศจรรย์ของเมืองลาว อืม
คุ้มจังเลย
ตืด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 มื้อนี้แคลิสตาเฮาเดินทางขึ้นมาฮอดอ่าผาแดงเมืองงอย
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้
ทะเลหมอกเนาะอ่างามอีหลี
คุ้มคุ้มคุ้มแล้วมาเที่ยวมาชม
จุดที่สูงที่สุดของประเทศลาว
เห็นไหม
สู้
สามสองหนึ่ง
โอ้แสบตา
เอามามา
ว้างาม
ถ่ายแบบอันเออตากระซังเล่นกล่องน่ะ
อืมว้างามอีหลีเจ้าเอ้ยโอ้โหมาจับออกมานี่
You're coming from Luang Prabang? Nice, huh?
โคตรงามเลยใครที่ว่าบ่ได้มา ลองมาเบิ่งเด้อรับประกันว่ามาแล้วคุ้มค่าเนาะ อันนี้สถานที่ผาแดงเมืองงอย แขวงหลวงพระบาง
We wanted to go today, but uh,
โอ้ เริ่มเห็นแล้วนี่เห็นบ่สวยมากค่ะ
this is one of the best here in, in, in Laos. So the guide said.
ทุกคนเนาะมื้อนี้กีตาร์ได้ขึ้นมาฮอดแล้วเนาะผาแดงเมืองงอยแขวงหลวงพระบางที่ว่าวิวงามที่สุดแล้วก็หมอกงามที่สุดเนาะสำหรับคนใดที่อยากจะมาเที่ยวเนาะอย่าลืมต้องขึ้นมาผาแดงนี้เนาะถ้าไผบ่มาถือว่าพลาดเนาะและการที่เราจะขึ้นมานี่แน่นอนว่าต้องเมื่อยเนาะขึ้นภูมาขึ้นผามาใช้ระใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะอ่าแล้วเป็นหยังตาจึงมาฮอดจุดนี้ได้บ่เมื่อยญ้อนตากินตัวนี้เนาะเป็นแคลริสตาที่ว่าเป็นแคลเซียม หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนาะช่วยให้กระดูกแข็งแรงเฮ็ดให้เราขึ้นภูขึ้นผาได้บ่เมื่อยได้แบบสบายเลยเนาะและสำหรับคนใดที่มองหาสินค้าดีๆตัวหนึ่งเพื่อบำรุงกระดูกบำรุงร่างกาย และเพิ่มความสูงตาแนะนำตัวนี้เลยแคลริสตาค่าความเตี้ยเนาะคำว่าเตี้ยเนาะเว้าค่อยๆก็เจ็บแต่ว่าตัวนี้ช่วยได้ความเตี้ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยแคลริสตาเนาะและเราไปชมบรรยากาศวิวกันต่อเลยเนาะด้านนั้น
ຈະเอ ເຊິ່ງເຮົາຂຶ້ນມານີ້ກໍໃຊ້ເວລາດົນເຕີບເນາະ ຊົ່ວໂມງປາຍ ມັນກໍຈະເຮັດໃຫ້ເຮົາເມື່ອຍ ແລ້ວກໍປວດແຂ້ງປวดขา แต่สำหรับปานแล้วบ่มีปัญหาเลย เพราะว่าปานใช้นี่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่บำรุงกระดูก เฮ็ดให้กระดูกแข็งแรง แล้วก็เพิ่มความสูง บำรุงสายตา บำรุงสมอง สำหรับไผที่อยากเพิ่มความสูงเนาะ ปานแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวนี้เลย ซึ่งมันเห็นผลแท้ อันยืนยันจากเน็ตไอดอลดาราเนาะทั่วประเทศลาวเลย